ก๊อฟก๊อฟสวัสดีก๊อฟ
เอาเว้ย เราเขาปิดไว้ทั้งหมดหรือเปล่า
เอ้ย
พี่นำเลยนะพี่
กูดูดักดักอยู่ยูทูบก๊อฟก่อน นั่นกูว่าแล้วจริงๆเนี่ยช่วยไอ้เหี้ยก๊อฟแม่งลงตรงงูข้างบน
อ้าว
ไอ้ก๊อฟลงยาร์ดไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
เฮ้ยอย่าบอกเอ้ย
ไอ้ก๊อฟลงยาร์ด
ก๊อปก๊อป ก๊อป ก๊อปนี่ใครเนี่ย
เพื่อนพี่ไง
เพื่อนพี่ตองใช่ไหม
เพื่อนพี่เจีย
ใช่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 
ใช่ใช่
เอาเฮ้ย
ไอ้ก๊อฟลงยาร์ดไอ้ก๊อฟลงยาร์ด
เอาเฮ้ยทำไมเจอกันอ๋อ
ไอ้ก๊อฟลงยาร์ด
เย็ด มันไม่ใช่เย็ดแต่มันเป็นยาเออเย็ด
สบายแล้วเราอะ มันกำลังยิงคนมันกำลัง
เออ
มึงเลย
ยิงคนอยู่ข้างบนเขา
อ้าวพี่รู้ได้ไงเนี่ย
พี่ดูมันอยู่ไง
เขารู้ได้ไงเขาโป
อ้าว
<laughs>
สไนด์
นึกว่าโป
สไนด์ โอ้โคตรชั่วเลย
ไอ้ต้าอย่าบอกนะ คนที่พี่ตองพูดนะนั้น
ฮะ เออ
YouTube ก๊อปไงหัวเครื่องไอ้มันจะเตรียมอยู่มันจะเตรียมอยู่
ทีมอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
จะเตรียมอยู่
ใช่เฮ้ยยี่ขึ้นอยู่
โอเคโอเคช่องอะไรช่องอะไรจะช่องอะไร
ช่องเอ่อ
ช่องอะไรกูจะไปดูด้วย
ช่องก๊อปเลยก๊อปภาษาอังกฤษเลย
โอเคโอเค
G O G O
เดี๋ยว
โอ้ยเสียงใครดังวะจะฟังใครอยู่เรื่องไหมเนี่ย
ตอนนี้เขากำลังไล่ยิง ตอนนี้เขากำลังยิงไล่ยิงคนแบบบ้าคลั่ง
ไอ้ลี่ไอ้ลี่ใช่ไหมบ้านมึงใช่ไหมบ้านบ้านใครดังเสียงดังเนี่ยช่วยเบาเสียงกันดิบ้านฟังเสียงเท้าไม่เอาหรอก
อาลีชัวร์
อืม บ้านไอรีแหละมั้งบ้านผมผมมีแต่แถวผมมีแต่หมาเลย
ไอ้ลี่แม่มึงบ่นที่อะไร
ไม่น่าเป็นคนไม่ได้หรอก
หมา
ไว้สัตว์ฮะ
ไม่รู้เห็นบอกว่าไปทำอะไรกับป้า
เออ
ทำธุระ
มัน
อ๋อรอแป๊บหนึ่ง
มุ้ยสเตย์ลอยสองอันเลย
มันยังดักอยู่ในตึกมันยังดักอยู่ในตึกมันมันมันมาตรงนี้
อ้าวมีกระเป๋าสาม
หาของกันเลยนะ
อ้าวพี่
แสงสีฟ้าจอมทลายสายตา
อย่าลืมใช้แว่นออฟ
ออฟตัดช่วยมึงไม่ได้
เฮ้ยเออ อย่าโฆษณาให้มันเลยมันไม่ได้จ่ายตังค์ให้เรา
<laughs> โคตรเร็ว
ต้องยิงมันให้ได้นะเว้ย ต้องยิงไอ้เหี้ยกอบไม่ได้นะเว้ย
จะอยู่ถึงก่อนไหมไม่รู้
เดี๋ยวมันเรียกใครวะดูก่อนดูก่อนนี่มัน
<laughs> ไม่แน่เขาอาจ เขาอาจจะเจอตี้ที่มันตึงๆแล้วก็ถูกยิงตาย
ไม่นะแมงปอง ใช่ขอโทษ
อ๋อ
เจอมึงด้วย
อะไรพูดแมงปองอยู่
ทำลายมาทำไม
ไอ้ตากูว่ามี เอ็ม เจ็ดหกสองป่ะ
เออเราไปเก็บ
ดูที่ปืนแล้ว เออไม่ใช่ไม่ใช่ เอ็ม เจ็ดหกสอง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันแดงตวงแล้วเพื่อนมันแดงตวงแล้วเบอร์สามแดงแดงแดงเพื่อนมันแดงไอ้เหี้ยก๊อฟอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังได้อยู่
ตัวมั่ว มากๆเอาเฮ้ย
โอ้ไอ้
อ้าว
ใครเขาเป็นเขาเขาเป็นคนดีมากๆเลยนะ
หลี่เอ้ยคนจะเล่นเกม
หรือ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 เราจะปิด
ตอนนี้เรียนอยู่ตรงไหน
หรือเราจะปิดหรือเราจะปิดเสียงไอรีก่อน
อ่ะปิดเสียงมันก่อนแล้วกันเดี๋ยวพร้อมมาเลยแล้วค่อยบอกกัน
มันก็เรามา เดี๋ยวผมปรับให้เหลือแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอ
เดี๋ยว
เอามันกลับมาแล้ว
เดี๋ยวผมปรับไปเต็มร้อยเองไม่ต้องห่วง
Head toward this point. Head toward this point.
ไม่ชัดด้วยไอ้
เฮ้ยไอ้ปวดมัวแล้ว
stream ไม่ชัดด้วยเย็ดเค
เย้
ว้าวน่าจะเป็นที่เน็ตเขามากกว่า
stream มันไม่ชัดด้วยเฮียอ่าแล้วมันเจอแหลกแล้วแหละมันเจอหลายคน
อือฮึ
ได้เวลาฮีโร่สไนป์
อุ้ย แต่ว่าไปเอทรัพยากรที่ดีก็ดีกว่าที่คิดเว้ย
ได้เวลาฮีโร่ นี่คือการปล้นส่งของมีค่ามาให้หมด
กูมีปลาทูสองตัวมึงจะเอาไหม
อ้าวไอ้เฮียก๊อปล้มไอ้ไอ้เฮียก๊อปล้มไอ้ก๊อปล้ม ไอ้ก๊อปล้ม
<laughs> พี่ก๊อฟล้ม
<laughs> ผมบอกแล้ว
ว้าว
เอ้าเฮียแม่งตายหมดตี้เฮียแม่งตายหมดตี้ไอ้สัตว์นะมันตายหมดตี้มึงเห็นไหม
ลงตัวเยอะๆพี่ก๊อฟเลย ว้ายว้าย
ผมไม่
มึงดูมึงดู kill feed เลยเด็ก
ว้าย
kill feed ก็ขึ้น
อ่ะ อ่า
ว้ายว้าย
แล้วพอจบ
เร็วพี่ก๊อฟเร็ว
พอจบปุ๊บอ่ะก็ไป
มันมันมันบินรอบสองแล้ว
ก็เป็น ไปแกง
มันบินรอบสองแล้วมันมามันมันผ่านโปรตุเกส
เอาพี่ เอาบินตายเกิด โอ้พี่โคตรเร็วเลยพี่ดูเขา stream อ่ะ
มันผ่านโพมันมันมันผ่านโพ
เองเอาเอเคไม่ ถ้าเองไม่เจอมาเอาเอเคตรงนี้นะ ดูก่อนมัน
โอเคโอเคโอเค
เฮียมันมันซ้ำมันซ้ำที่เก่าเว้ย
อ่า
ก๊อฟ
มีอูพูดว่า
เดี๋ยวนะ
ก๊อฟวันนี้ก๊อฟวันนี้เจอกันด้วยเราอะ
เจอกันดิเจอกันดิโดนเนี่ยอยู่ไหน
ฮะพี่ก๊อฟอยู่ใน
จะบอก
map เราเหรอ
จะบอกทำไมอะไรไอ้ก๊อฟมันเข้ามาในกอดกูเนี่ย
เออใช่อยู่ใน
ก็ใช่
ไอ้ก๊อฟไหนไม่รู้จักอยู่ไหน
ได้ได้ได้ข่าวได้ข่าวว่าลงโพ
อ้าวพี่ก๊อฟอยู่ใน map จริงดิ
ลงลง
นี่น่าสนใจ
ผ่านโพไปนี่ผ่านโพไปนี่ไปลงยาแล้วตายนี่เราอะแล้วเกิดใหม่เหรอยังไงวะเราอะ
เจอกันได้ข้างบนครับมาเลยครับ
ไปทำไม
โคตรโคตรเยอะเย้ย
อ่ะ
<laughs> แต่เราไม่เรียกพี่บนเครื่องไง
โอ้โห ตีนเต็ม
พี่ไม่ได้ยิน
ฮะ
ไม่เห็นเรียกพี่บนเครื่องเลย
ก็เรียกอยู่มึงเปิดฟังหรือเปล่าก๊อฟ
เนาะ
ก๊อฟแม่งไม่เปิดฟังอ่ะ
ไม่ได้ยิน
เหี้ยปล่อยกูเกวงกวางไงสัตว์เลย
ไม่ได้ไม่น่าเปิด โทษโทษโทษ
เออแล้วก็บอกว่าไม่เรียกไอ้เหี้ย
โอ้ย
ถ้าเอามสี่นะ
กูก็เรียกตั้งนาน
เอ๊ะเจออยากเจอพี่
ไม่ต้องห่วงยู
มอสี่
ขึ้นมาทะเลทรายเลยครับ
ทูบเบอร์เขาคุยกันจ้ะ
ทำไม stream stream ทาง
เฮ้ยมสี่
YouTube มันมัน
มอสี่
lag อะพี่
ของพี่อะ
เออมัน lag ภาพไม่ชัดอะ
เอามอสี่มา
ดูมึงดูก่อนว่าไอรีเอาไปยัง
ชัดนะตอน stream เสร็จก็ชัดนะ
บอดมา
ก็ดูอยู่เนี่ย
อ๋อไม่รู้เอ้ยดูทำไมครับโหล
บอทมายิงบอท
ฮะ
จะดักเนอะจะดักเนอะ
เย้ยิงบอท
ไม่ดักดักทำไมเรา
ยิงกับเด็กแก๊งเด็กเป็นสุปกรอบ
ไอต้าเอาเอฟ เจ็ดหกสอง
Marked an enemy's death crate.
มีดูอ่ะ
อ๋อกูได้มาแล้วเลยกูได้มาแล้วกูได้มาแล้วเพิ่งฆ่าบอทแล้วได้มา
เอองั้น
แย่งชิง
เป็นไง
ผมใช้เอ็มเจ็ด
บอทเว้ย
มีรถมาหากูแล้ว
แทนเอ่อ เอ เค แล้วกัน
ไปกูไม่รู้กูอยู่ฝั่งฝั่งนึงเลย
เฮ้ยอย่า spoil เขาเยอะดี
อู้หู รถเสียงสุดยอด
อย่า spoil เขาเยอะดีเดี๋ยวเราตาย
เออ เราไม่ spoil เราไม่ spoil
เออ
เราไม่ spoil ละ
อ่าพี่รู้ไหม
มันไป มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วพี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
มีอูพูดว่า
อ้าว
มันลงข้างบนเออตรงตรง ตรงตรงโพบนไอ้ตรงไม่ใช่โพโพซ้ายมืออ่ะ ข้างข้างบนโพข้างบนโพซ้ายมืออ่ะ
โดนเหรอ
เออข้างบนข้างบน
อ่าข้างบนโปรซ้ายมือแถวรูนเนาะ
รูด
อ่าประมาณนั้นแหละ
ตรงนั้นใช่ไหม เข้าวงไหม หารถดีกว่าวงมาละ
อย่าเพิ่ง รถมาเหรอ
<laughs> ได้เวลาคาบ
ไม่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 ถึงวงวงวงมาหารถไปรอดีกว่า
ไม่เป็นไรทีมมีรถอยู่ วงวงแรกไม่แรงหรอก
เขาไม่เจอเลย
รถคืออะไรไม่รู้จัก
รอรอ
พี่อยากเจอพี่ก๊อฟวะ อยากชวนพี่ต๋อง
มึงอยาก
อ้าว
ฆ่า
เคย
ชิบหาย
พี่ก๊อฟวะ
ชาติการคน
แล้ว
อยากละเลงเลือดพี่ก๊อฟวะ
โอ้โห เฮ้ย มันลงไปทาง นู้นได้ไงอ่ะโคตรไวอ่ะแม่งขับแลมโบแล้วไอ้แม่งขับนี่แล้วรถไอ้เทสลาแล้วเทสลาแล้ว
เขาจะตามมาลาพี่แล้ว
ว้าว
เฮ้ยพี่รู้แล้วมันอยู่ตรงไหนเฮีย ไอสัตว์มันอยู่ตรง
อ้าว
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี้นี่ว่า โอใช่ไหมอ่าตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ดักไหม
อ๋อมันอยู่รูเขาอยู่รูน
มันจะขึ้นข้างบนเว้ยมันจะขึ้นข้างบนเว้ยมันมานี่แล้ว
โคตรเร็วเลย
ไอ้เฮีย
ยังทำไปตรงนี้ไหม
อ๋อแกมาตรงนี้แล้ว
น่าจะโดนตรง
เออมันจะขึ้นข้างบนเว้ย
อ๋อ
ทีมของ
เฮ้ย
แต่แต่โอเคกูไม่ stream อ่ะกูสามารถดูมันได้
คือ
<laughs> นี่คือความโกง
โคตรเร็ว
เร็วมากเร็วซามสับช้าชาติหมา <coughs> อัปยศชั่ว
ไอ้เฮียลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่มึงนะลูกพี่มึงนะมึงอย่าบอกกูเร็วดิเฮีย
ส้มใช่ไหม
โอ้โห รู้
เขาไม่เรียกว่า
ไอ้ตาเอาสเตียรอยด์กูไหม
เขาไม่เรียกว่าเลวเว้ยเขาเรียกว่าไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
เออ
แน่ใจว่าพี่เร็วยันเงา
<laughs> เร็วยันเงา
<laughs> เราจะเงียว
มากอสามมาใครมาใครอยู่ใกล้ๆ
เงามาทำตาม
I got supplies.
เอากอสามเบอร์สี่เบอร์สี่กอสามเบอร์สองกอสาม
โอ้เลย
ไม่เป็นไรผมมีแล้ว
อ่า
โอ้
โย่ชิงเชียงโชช้างเชงเจงมา
เป็นไงล่ะ กอสามเมียด้วยไอ้กอบขึ้นบนแล้วเว้ยเฮ้ย
หญิงเหยาระเป๋าเหย
ไอ้กอบขึ้นบนแต่มันแยก
สาม
แยกกับตี้เว้ยแยกกับตี้เว้ย
เอาตากูให้สเตียรอยด์ตา
แยกกับตี้เว้ย
เฮ้ยมันแยกกับตี้เว้ยเฮีย
ไปเลยกูเกรงใจกูมียาพาราเต็มเม็ด
ไม่ไม่กูไปถึงสเตียรอยด์
เฮ้ยสเตอร์ลอยเลย
นั่นแหละ
<laughs> ไปแล้ว
เอาแล้ว YouTube มันจะเร็ว
เอากูแบ่ง
แต่ว่า
กว่า
กันตาแบ่ง
มึงไม่มี
เอาตาเอาแบ่งกันแบ่งกัน
เอาตกลงมึงเรือเอาก่อสามเหรอ
มันมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่กูวิ่งมาเอา
โอเคมา
อีแล้วดีสามสามขับรถโลก
มันมันมาทางนี้เราก็ไปทางนี้ เราไปทางนี้เลย ขึ้นหน้าไปเลย
อืม
เฮ้ยเพื่อนมันตายสองคนแล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  YouTube ก๊อปฆ่าใครวะ
เฮ้ยมันไปข้างบน มันเจอพวกอยู่
พี่เล่อย่าทำให้ผมผิดหวัง
หากินไหม เอ็งว่าใครเอ็งเอ็งพูดอะไรเมื่อกี้
อย่าทำให้ผมผิดหวัง
จะไม่ใช่คนขับรถนะ
อ๋อนี่วะ อ้าวพี่ตานี่วะ
<laughs> ไอ้ควาย
ตาถ้าพี่ทำผมตายผมฆ่าพี่แน่
ใครรู้มาขับเช้าวะ
ยิงยังหน้าหรือเปล่า
ไอ้ต้าจอดจอดกูจะเอารถกูจะเอา buggy
อ๋อมีคนขึ้นหน้าด้วยใช่ไหม
ไปเอาเราไปรับพี่ต่อ
มีคนขึ้นข้างหน้าด้วยใช่ไหม
แย่
ถ้าคนขึ้นข้างหน้าด้วยมันจะช้าลง
ใช่ขึ้นนานหนึ่ง
อ้าวไอ้เหี้ยก๊อฟล้มไอ้สัตว์ไอ้ก๊อฟล้มไอ้ก๊อฟโดนยิงนั่นไง
อ๋อ
ว้ายว้ายพี่ก๊อฟ
ไม่นะนี่ไงอ๋อ
ว้ายว้าย
ไอ้ก๊อฟโดนยิงเหี้ย
ตาย
ก็โดนล้มแล้ว
โดนซ้ำโดนซ้ำเรียบร้อยตายไปแล้วเหี้ยเอ้ย
ต่อย ว้ายว้าย ฝากเจ้าเย้ยพี่แกหน่อย
ปวดดูเลย
เอออดเลย
โคตรจะเร็วสามอีกเดียว
แม่งเอ้ยเหี้ยกูไปเหี้ยเกิน
ฝากเจ้าเย้ยพี่ก๊อฟหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เพิ่งรู้ว่าตลาดนัดมาตั้งตรงนี้นี่หว่า
เดี๋ยวมันก็เข้ามามึงเชื่อกูดิเดี๋ยวมันเข้ามาไอ้ดิส
ฮะ
เยาะเย้ยมันในดิสได้เลย
โอ้โหตอนนี้กูมีบาท
โอ้โห flare gun สามสิบเหรียญ
แค่กับสามสิบเหรียญนี่
ฮะ
เฮ้ยสามสิบบาทดิ
มีมีกี่บาทมีคนละ
เฮียใครมีถึงสามสิบบาทไหม
มี มีมีคนละกี่บาทรวมรวมรวมตังกันรวมตังกัน
flare gun สามสิบบาท
รวมตังกันดิ
ผมมีตังค์บาทเดียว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 
มีสี่สิบ
บาทเดียวให้กูซื้อแฟกันมึงบ้าปะเนี่ยเฮียบาทเดียวให้ซื้อแฟ
บาทเดียวมีบาทเดียว
ออกไปผมมีสี่สิบมีสี่สิบ
กัน
นี่สี่สิบบาทสี่สิบบาท
เอา
แฟก
เฮ้ยเราเรียกนอกวงเลยวงมันได้ไม่ได้แรง
เอาใครเก็บไปเมื่อกี้
อ่ะซื้อมาละซื้อมาละซื้อมาละแล้วใครเอาดิมามาเหรียญเหรียญเหลืออยู่เหรียญเหลือยี่สิบเก้า
เอ่อซื้อ muzzle brake ให้หน่อย
เออ
คอมเพนก็ได้
บัตเทิลเบรก
คอมเพนไม่ก็ muzzle brake
ไอเล่เร็วสี่สิบบาทกู
คอมเพน ที่อะไรเนี่ย ไม่รู้
อะไรไม่ได้อยู่กู
อยู่อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่พี่อยู่กับพี่เก้า
อ๋อเหรอ
เอาลีลีเอา
บาทอยู่เก้าบาทใครจะเอาอะไรบ้าง
เอาแบ่งยากัน
อ๋อ
อยู่อยู่อยู่เก้าบาทใครจะเอายายายาโอเคโอเค
ลีเอาแบ่งแบ่งยากัน
ผมขอเอ่อโอเคยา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 
ยายายาเอา
ไม่ทันละซื้อยามาละอ่ะ
แย่ มียาไหม
ยาสามห่อ อ่ะอยู่ข้างล่าง
พี่เล่บอกว่ามีคอมเพนบอกหน่อยขอ
ขอบคุณมาก
เติมน้ำมันแป๊บ
หน่อย
ยาอยู่ข้างล่างเอาไปยัง ใครเอาไปแล้วไอ้ลี่มีใครเอาไปแล้วไม่รู้
เอาแล้วเอาแล้วแล้วคอมเพนที่ผมสั่งอ่ะ
เอาละเอาละ
ตังกูเหลือ
อ่ะฮะ
บาทเดียวไอ้เหี้ยคอมเพนมันซื้อไม่ทัน ขึ้นรถเลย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 
ก็ฉีดสเปรย์ก่อนเดี๋ยว
จะมาพี่ตา
เดี๋ยวเข็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเข็มหักใน
เดี๋ยวมันจะไปกันหมดแล้ว อยู่นานไม่ได้
คิดว่าไงไอ้เหี้ยไม่มี
เฮ้ย อือหือกูว่ารถรถมึงต้องมา
ยังไงขึ้น
ไอ้ลิยิงอะไร
ชนกูแล้วล่ะ
โอ้ไม่กูรอด
อ่ะ
ไม่
เออได้แล้วได้แล้วไม่ต้องไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปเออ
โอเคโอเค
มันจับตีใหม่แล้วไอ้เหี้ย มันเข้าเล่นแล้ว
โอ้น่าเสียดาย
ตายเกิดชาย ชายผู้หิวกายตีซ้ำ
โอ้น่าเสียดายเรากำลังจะได้เยาะเย้ยพี่ก๊อฟ
มึงไหน <laughs> ไม่ มันหัวลอยแล้วมึงไหน
Marked a location.
เปลี่ยนเปลี่ยนรถไหมเราเ
Marked a location.
อ่า
ราเปลี่ยนรถไหมเราเปลี่ยนรถไหมเราไปซ้ายมือซ้ายมือคืออะไรอ่ะ ไอ้มาร์กอะไรซ้ายมืออ่ะซ้ายมือคืออะไรอ่ะ
โอ้โอ้เออเออ
น้ำมันน้ำมันหมด
มีคนแค่มีคน
โอ้ใครมา
mark มีคน mark ผิด
ที่เก็บสการับอยู่ตรงไหนนะ ที่เก็บตะกลับอยู่ตรงไหนมั้งโอ้โหไม่มีใครบอกเลยนี่ชนหมดแล้ว
นี่ ตรงนี้ ตรงเอ่อ
ไหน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 
ทางซ้ายโปรชิเกีย
มันโดนวงแล้วมันมัน
กัดก้า
หรือว่าดูผิด
มันโดนวงแล้วดิ
งั้นไปเออเย็ดนายา
ไปข้าง
ถ้ามีก็มีแต่ตรงนั้น
ข้างบนมันไม่น่าจะลง รถสี่ครับรถสี่อยู่นี่บ้านนี้บ้านนี้บ้านหน้านี่บ้านหน้านี่เบอร์เบอร์เบอร์อะไรวะมากูวะเบอร์อะไรวะเบอร์เบอร์สี่
เซวานี่ไหมล่ะ
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
เออเรียกเล่แล้วกัน
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยรถสี่อยู่เนี่ยรถสี่อยู่เนี่ยเอารถสี่ไปดีกว่า
อ๋อ
ฮะ
พิต้า
เบอร์สี่ ไอ้มาสี่คนแล้ว ไปขับเลย จอยางรถเองเดี๋ยวพี่จอเองกระสุนพี่กระสุนกระสุนปืนพกพี่เยอะ
พูดทำไมวะ
อยู่นี่ไปไหนกันนะอยู่นี่
จอด
มันจะมาหาไงไอ้โซดเบรกบ่ทัน
เราต้องทำภารกิจคือ
ทำไมมัน Admin ดูมันดู
ยิงข้างบนยิงรถเอ่อยิงคนข้างบนรถให้ให้ล่วงนะให้ตายให้หมดอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ยิงคนข้างบนรถขับให้เจออ่ะคือคือคือล่าเลยอ่ะ
ไม่กลัว ไม่กลัว
ล่าไอ้พวกคนขับรถอ่ะ
โอเคได้เลย
ตอนนี้เราเหลือสามสิบเจ็ดแล้วใช่ไหม
ภารกิจล่าค่าหัว
มันต้องฆ่ากี่คนไม่รู้อ่ะ
ตึงตึงตึง
ยายา ที่มีสามอัน ตังมีบาทเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย
อู้เย่
เดี๋ยวนะ
ตังมีบาทเดียว รถรถขวารถ
รถรถรถจี๊ป
Marked a location.
ยิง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 
จอดตรงนั้น
Marked a location.
ยิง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 มันลงมาแล้วลงมาแล้ว ยิงให้ล่วงนะยิงให้ล่วงนะยิงให้ล่วง
เจ๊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 
อู้เจ็บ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 
เอาใหม่เอาใหม่ยิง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  ล่วงหนึ่งสอง
อ้าวโอ้โห
ใครโดนวะ
ใครโดนวะเนี่ย
โอฟิต้าเดี๋ยวผมไปชุบเอง
โดนสองคนเลย ออกวิ่งหนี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 ไปเลยมันเยอะมาก
เฮียแม่งจอดแม่งแม่งจอดแยกนี่หว่าไอ้สัตว์
ไม่น่าไหว